ครับสวัสดี FC
แอดมิน
เอ็ด
แอดมินครับ
อ่างวดที่แล้วฟันคิวเด้อพอเจ็ดสองกระเทิงจุดเลขทูปพร้อมบ่
โอ้ย เป็นตนาเสียดาย
เนาะ
อืม
อืม เขาบอกไปแล้วว่าฝันว่างูมาเกี่ยวขาสองข้าง
อืม
ครับ
แต่เขาเอาบ่เป็น
เอาว่าเป็น
เออ ตีบ่เป็น
ว่าไปเกี่ยวข้างล่างโพดเนาะ
เอา <laughs> งูงูมันเกี่ยวอยู่ข้างนี่สลัดออกว่ามันเป็นงูน้อยมันบ่สลัดออกสองตัว
เออ เฮียโลเออเออเพิ่นว่าเราเฮียโลเทตีนเนาะ
มันบ่ ตอน
โอ
ต้นปุกปักปุก้ปักลงสองตัว
เออ
บาดนี้ทางนี่มันก็เกี่ยวลุ่มอุ้มอุ้มเป็นงูใหญ่แม่นบ่
เด้เออ
อ่า
ทางนี้งูใหญ่
สลัดมันบ่ออกทางนี่
เออ
อืม
เออ
อันมันเป็นเป็นงูใหญ่อยู่ข้าง
บัดนี้ตัวกันไปตีอหยังแล้วงูกับเจ็ดมันบ่ล่ะ
เออ งูเจ็ด
เออ
ขอหยัง
อืม
ได้หยังตีเป็นหยังละพอกับว่า
เออ
เอาเจ็ดแน่นอนกับว่าเห็นบ่
เออ
เจ็ดมาแต่ว่าหาใส่เอาเด้อวางนี่
อืม เออฝัดเอา
เพิ่นก็ไปนับนิ้วตีน
อ่า
ฝัดเอาตีนได้เช้าบัดนี้
เห็นเจ็ดหา
เรื่องของเรื่อง
ที่จริงเพิ่นมาบอกอยู่หลายงวดแล้ว
เออ
อืม เออแม่น
แม่นบ่ สี่ห้างวดแล้วเพิ่นมาบอกอยู่นี่
อืมอืม
อืม
แต่ว่าเจ้าของเอาบ่เป็นภูมิเพิ่นบอกอยู่
เอาบ่เป็นเนาะ
อืม
โอ้
เออที่เอ่อ
ม ม
เจ้าที่อยู่นี่นะ
อืม อ่าปู่เพิ่นก็ให้คักอยู่
เพิ่นเอ่อปู่ย่าเพิ่นก็ให้อยู่เพิ่นมาในความฝันนั่นละ
เออ
เอออันนี้เฮาบ่เป็น
อ๋อ
ไอ้งวด9009หั่นก็ให้แม่นบ่
เออ เออ
ก็เอาบ่เป็น
เออ เอาบัดนี้เว้าถึงงวดนี้แล้วฝันว่าจังไดคือว่าฝันต่องวดแล้ว
เออ บาดนี้ เออ งวด งวดบางหนึงนี่ว่างูมันมาเกี่ยวขาแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอองูเกี่ยวขาสลัดออกมันงูกับมันก็เจ็ดกับมันก็เกี่ยวขาอยู่สองตัวทางพี่น้องสลัดออกเนาะ
อืมอืม
เออเฮาเอาบ่เป็นมันก็ออกเจ็ดสองบ่
อ้าว ที่ว่าพ่อถูก 3 ตัวนี่คือตัวไหนครับพ่อ?
ทีนี้ ทีนี้อ่า เดี๋ยวพูดถึงเรื่อง อ่างวดก่อนก่อน
ครับผม
งวดก่อนที่มันออกเจ็ดสองอ่ะ
อา
หลังจากที่ให้
เออ
ให้ไปแล้วอ่ะแอดมินไปแล้วอ่ะ
เออ
ก็มาจุดธูปขอก่อนหวยจะออกอ่ะ
ครับผม
อืม
แล้วเอ่อพระภูมิก็ให้มาแปดสองเจ็ด
โอ้ผัดบ่ได้ลงคลิป
อ่าคลิปบมาเด้ตอนก็เออ
โอ้คลิป
คลิปบมาเด้
คงตาย
ก่อนก่อนมือจะออกอ่ะ
โอ
เออ
ขอพ้ระภูมิก็ให้แปดสองเจ็ดทีนี้แม่แม่เขาถูกอยู่เด้
อืม โอ้ติ
เออ
อ่าแม่เขาถูกเลขสามตัวเนี่ยแปดสองเจ็ดเนี่ย
ว้าโธ่
ป๊าด
เออเออ
แม่นางถือ
แมน
อืม
แล้ว เออเอาซ่อมร้ถยนต์แล้วก็ถือเด้
โอ
ถูกหลายบ่พ่อ?
อ้าวคนก็สิบ่ได้พูดละหลายหมื่นอยู่บ่
โอ
โอ้โธ
อืมสาม้ตัวโตดเนาะ
่
เออร้อยคูณร้อยก็
อืม
ลองเบิ่งแล้วเนาะ
อ่า แล้วก็เลขสองตัวก็
อืม
บ่แม่นได้สองหมื่นบ่เลขสองตัว
ป๊าดโธ่
เออเลขสามตัวบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ผู้ละเท่าใดบ่
อืม
อันน่ะแต่ว่าผู้บอกเนี่ยบ่ซื้อมันก็เลยบ่ซื้อ
เออ <laughs> อืม
บัดนี้งวดดีๆก็บอก
เออ
ปานนี้งวดนี้หลังจากที่เลขออกแล้ว
เออ
ครับผม
ค่ะ
กะมานอนฝัน
ฝันต่องวดได้บ่ เออ
ฝันโดนละละ
อืมอืม
รอตองวดเลย
ตัวงวดเลย
เออ
อืม
อืมนี่ล่ะมันแม่น
วันว่า
อืม
มีคนเอากล้วยมาให้
อืม
สองหวี
กล้วยสองหวี
แมนเอากล้วยมาให้สองหวี แต่ว่าเอามาคนละเถือหวีหวีแรกอะบอกว่าเอ้าซื้อเอ่อราคาร้อยหกบาทหรือร้อยเจ็ดบาทนี่ละ
โอ้หวีแรก
ร้อยหกบาท
อืม
ซื้อกล้วยหวีหนึ่งร้อยหกบาท
อืม
ร้อยเจ็ดบาท
มาขาย
อ่า บาท
มาขาย
คือคนเอามานะเขาบอกว่าร้อยหกบาท
เออ
ร้อยหก
อ๋อ
นี่ร้อยเจ็ดบาทแล้วมัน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 คุ้มเครืออยู่เด้
บาท
เออ
เออ ที่นี่ เอาหวีที่สองมาว่าไดก็หวีที่สองมันงามกว่าหวีแรกเด้
อืม
อืม
มันว่าตัวนี้มันเจ็บราคามันสิสูงกว่าตัวนี้
อ๋อ
ฟางสิ แต่ว่าบ่บอกตัวเลขนะ
เออ
นั่นละที่นี่หลังจากที่ฝันแล้วนี่ก็มาขอจุด จุดธูปขออยู่พระภูมิทั้งหนานี่
โอ
ครับ
้
เพิ่นอ่า ได้ได้สามโตว
โอ้อืม
ได้เลขเพิ่นบอกมานี่คือสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
แมน
ดูได้ก็ค่ะ
สองเก้าหนึ่ง
เลขทูบบ่ค่ะ
แมนแมน
ถูกเจ้าของไทยไว้อยู่
แต่ว่าฟันธงไปเลยคิดว่าหนาจะมีเก้า
อืม
อืม
เก้ามา แต่สิเป็นเก้าหนึ่งหรือเก้าสอง
เลข เลขทูบนี่
หรือ
สองเก้าหนึ่ง
แมน
สอง
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้า
ไทยไว้
สองเก้าหนึ่ง
หนึ่ง
เออทายไว้อยู่
อืม
สองเก้าหนึ่ง
อืม
แมน
อืม
แต่ว่าราคากล้วยนั่นคืออ่าร้อยหกบาทถึงร้อยเจ็ดบาทนี่แหละมัน
อ๋ออ๋อ
มันฟังบ่ชัดปานใดก็
อ๋อ
แต่ว่า
เลยมาขอจุดธูปขอเพิ่นยามมื้อเช้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
คันไปได้ อ่า
วันพระใหญ่ทันทัน
เออ วันพระ
อืม
จุดธูปขอ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยได้สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
อืมลองเสี่ยงเบิ่งเด้อเสี่ยงดวงเบิ่งฮะ
อ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นเลขทูบเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเพื่อฝัน
แม่นแม่น
อืม
ดี
คือเพิ่นพยายามบอกมาหลายงวดแล้วแต่ว่าเจ้าของเอาบ่เป็นซื่อๆ
อืม อืม
กะงวดนี้ก็อะก็ก็ก็บ่แน่
อืม
เนาะ
อืมอืม
ลองลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
วิ่งตัวใดค่ะ
วิ่งเก้าเด้อ
มีเก่า
วิ่งเก้าวิ่งห้วย มันแม่นบ่หนึ่งก็มีอยู่เด้ มันสิมัน
เก่าเหรอ
ฮะ
เก่า
เออนั่นล่ะ
เก้า
ฝันเห็นกล้วยเนาะ
อืมฟันเห็นกล้วยเด้เอากล้วยมาอีกสองหวีต่างหากเด้
เออฝันเห็นกล้วยกล้วย เออ มาเทละหวีเด้
เออ
มาเทละหวี
อืม แต่บอกคนละราคา
เออมันมันสิเป็นเก้าหนึ่งถึงเก้าสองหมอจังได
เก้าสองได้บ่กล้วยสอง
โอ้ยเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
อ่า เออแต่ว่า
แต่ว่าเลขเลขถูกกับเก่า
อืม
ฮะ
เก่าสองเก่าหนึ่งนี่แหละ
เอ้า
เออ
เออ
มาตรงกันแท้บัดนี้
อ๋อนั่นแหละแต่ว่าราคากล้วยนี่ที่มันหนึ่งศูนย์หก
อ่าเอา
หนึ่งศูนย์เจ็ดมันคุ้มเครือ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
คุ้มเครือ
เออเออ
เอาหัวขึ้นกับเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
เออ เอาเก้านั่นละตีเออจังได้กับกล้วย
ก็มีเออก็มีเก้าหนึ่งคือเก้า อืม
มีกล้วย
อืมอืมมีกล้วย
เออก็กล้วยกับเก้าเนาะ
เออเออ
เอามาดิอันนี้
เออ
ปลาลองตีมึงดู
โอ้ยก็บ่ตีไทยอื่นแล้วก็ตีไทยเก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหล้วเนาะ
บ่ตีเก้าบ่ เออ
เออ
เอาเอา
บ่อนเตะเข้าโคเจ้าของนี่นี่
ให้พ่อตีครับผม
จักแล้ว ฮะ
เหมือนคราวก่อนให้พ่อตีอะไรงวดนี้
เออ เออ
เออพ่อจะตีเป็นตัวไหนครับ
ตีก็ตีเก้า
เก้า
เออเก้าน่าจะเป็น
อา
เก้าหนึ่งเก้าสองอะไรประมาณนี้ละ
เออ
มีมีมีหนึ่งมีเก้ามีสองอ่ะ
มี 1 มี 9 มี 2
เออ
เพราะ
ก็พอดีตัวเลขถูก
อืมแม่น
มีเบิดเลย
มีหมดเลยกล้วยก็มี
อ่า
พ่อเว้ามา
แหมเนาะกล้วยก็เข้ากันพอดี
อ่า แม่นทำบ่แม่นอันเก้าหน่วยว่าบ่แม่นกล้วยเน่าเด้
เออ เออ แต่มันกล้วยมันดี ๆ อยู่เนาะ หวีหนึ่งเด้
ปีหนึ่งมาก่อนเห็นบ่ล่ะ
เออเออ
แล้วบอกว่า
1 มาก่อน
เออ ราคาส่ำนี้ละ
อืมอืม
ว่า ร้อยหกบาทนี่ร้อยเจ็ดบาทหรือผมกัน
อืม
มันพ่อนี่อยู่
อืม ๆ ๆ ครับคุ้มเครืออยู่
คุ้มเครืออยู่เออครับ
อืม เราก็เอาทั้ง 2 หั้นล่ะ
นั่นล่ะ
อืม ทั้ง 100 ทั้ง 107 บาท 106บาท
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ที่
เออ
แท่งเข้าไป
เออ ก็ 192 บ่บัดนี้
อ่าแมน
เออ เลขธูปเรา
บ่สองเก้าหนึ่ง
291 เออ
ครับ
อันเดียวกันนะ 192 291
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เออ
เอา
เออ
แต่แต่นี่บัดเพิ่นฝันอยู่หันได้บัดนี้
เออ
บัดนี้เพิ่นตอกด้วยก็แพงแท้
ฮะ
เก้าหนึ่งบ่ได้เก้าสิบเอ็ดบ่ได้บอกว่าสั่น
โอ้
อ๋อ ต่อราคากล้วย
อ่าเพิ่นฝันแต่เพิ่นบ่ได้บอกบ่บอกสู่เพิ่นฟัง
ผมฝันแต่ว่ายายนั่นได้ยิน
เออ
นอนข้างขางๆ
นอนอยู่เพิ่นไปตอกแขวก็แพงแท้
เอาจะบอกจะบอกเลขยังข่อย
อ๋อ
จักแล้ว ว่าได้ยินน่ะนะ
เก้าสิบเอ็ดบาทบ่ได้บอกว่าสั่น
โอ้
อืมละเมอ
แม่ได้ยินว่า ต่อราคากล้วยกัน
แล้วเมื่อขึ้นมาน่ะตอกแขวเขาว่ากล้วยแพง
อืม
อืม
อืมต่อเท่าใดบัดนี้พ่อ
ก็เลย ก็เลยมาอันเดียวกับเลขถูกเลยว่ะ
อืม
เจ็ดหนึ่งเหรอครับ ต่อ
เก้า
ซื้อไป
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
หลายแล้วเก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
รอบก่อนก็ฝันไว้เตะเมียก็ได้เตะ
หาเราซื้อไปหลายแล้ว
เออ บัดนี้ฝันว่างวดนี้เมียได้ยินว่าต่อราคากล้วยกัน
เออ
แม่น
ตัวใดเกาะ
เก้าหนึ่งเก้าสิบ
เก้าหนึ่งเก้า
91
เอ็ดก็ได้เก้าสิบเอ็ดบาทก็ได้บ่วะ
อืม
โอ
รถเก้าหนึ่งเก้าสองเก้ามาน่ะเอา
้ ละเมอเหรอครับ
ถ้าอยากได้ตังค์ก็วิ่ง
มือแล้ว
โอ
เก้านะ
ละมือละมือต่อกล้วย
้
โอ
เขา
้
เก้าสิบเอ็ด
มันใจคือเก้า
ครับ
เออ
แต่บ่เคยบ่บอกสุเราฟัง
อื
เออ
ม
ไอ้ว่าจะ
วันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเพชร
ปั่นเนี้ยล่ะ
แม่นอยู่
นะครับ FC ครับผม
เป็นปั่น
นะงวดที่แล้วนะครับ
มันตรงนี้
สามตัวโต๊ดนะครับ ผมจุดทูบนะครับ งวดนี้จุดต่องวดเลยนะครับ ผมได้สองเก้าหนึ่งถ้ากลับหัวก็เป็นสองหกหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าจะชอบตัวไหนนะครับ ผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของพ่อเพชรนะครับ ผมแฟนของแม่นางนะครับ FC ครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ